4เวลาที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรสถิติโหราศาสตร์มันคือสถิตินะมีความเป็นไปได้และมีความเป็นไปได้ไม่ได้ นะครับจะต้องผนวกกับ ประวัติศาสตร์ ไสยศาสตร์นะ ดาราศาสตร์วิทยาศาสตร์และอีกศาสตร์อื่นอีก10อย่างน้อย10ศาสตร์ นะครับต้องบวกกันอย่างน้อยให้ได้4ศาสตร์พอได้4ศาสตร์โอกาสความแม่นยำสูง นะครับถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมจะเกิดการรัฐประหารนะผมเรียนตรงๆนะมีความเป็นไปได้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับโหราศาสตร์นะครับหมอดูก็มีการทำนายดวงทั้งสงครามทั้งเศรษฐกิจทั้งปัญหาหนี้ครัวเรือนในปี 2566 นะของแต่ละคนนะครับเดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์ เมืองในปี 2566 ฮะเมเนเจอร์ออนไลน์เขารายงานว่าพลิกตำราโหราศาสตร์ฮะตรวจ เกณฑ์ชะตาบ้านเมืองปี 2566 ห้วงปีแห่งความเปลี่ยนแปลงอิทธิพลของดวงดาวส่งผลทำให้ มีผลต่อดวงเมืองเป็นบวกและเป็นลบไล่ตั้งแต่ด้วยการเมืองนะครับยามปีกรองโหน การเมืองบรรเลงรับปี 2566 นะครับภาพรวมเศรษฐกิจเจาะลึกเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นะครับคำทำนาย โหราศาสตร์นะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโหรพินโยพงษ์เจริญนะครับนายกสมาคมโหราศาสตร์เผยคำทำนายปี 2566 เอาไว้น่าสนใจว่าอิทธิพลจากดาวราหูซึ่งเปรียบเหมือน จอมอสูรโคจรอยู่ตรงราศีทับลัคนานะครับทับอาทิตย์ เป็นตนุเศษของดวงเมืองราหูบาปเคราะห์นะครับปรากฏว่าเป็นดาวที่ให้โทษมากกว่าให้คุณ พระราหูราศีเมษจวบจน 17 ตุลาคม 2566 แล้วย้ายเข้าสู่ราศีมีนและอยู่ต่อไปอีก1ปีตามตำรานะครับราหูอยู่ราศีเมษมักจะเกิดเรื่องร้าย ฉะนั้นคนไทยจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอย่างเข้มข้น นะครับพระราหูนั้นเป็นโมหะจริตส่งผลต่อเรื่อง อบายมุขธุรกิจสีเทานะครับนายทุนใหญ่กลุ่มอิทธิพลยังคงครอบคลุมบ้านเมืองอยู่นอกจากนี้ราศี เมษนะครับธาตุไฟยกราศีพระราศีธาตุน้ำต้องระวังไฟทั้งน้ำนะครับพยากรณ์ได้ว่ามีภัยพิบัติครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะครับ กฎเกณฑ์ชะตาเมืองส่อให้เกิดปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอิทธิพลราหูนะครับที่จร คาปี 2566 จะเกิดอุปราคาขึ้นถึง 4 ครั้งอุปราคานั้นเป็นลางไม่ดี พยากรณ์ได้ว่าในช่วงก่อนและหลังอุปราคาจะเกิดปัญหาความวุ่นวาย นะครับการเกิดอุปราคาสุริยุ อุปราคานะครับ วงแหวนวันที่ 20 เมษายน 2566 11:16 น.เกิดในราศีเมษนะครับซึ่งอยู่ระยะที่ 5 ของ 38 ลิปดา เป็นภพที่ 1 ของดวงเมืองจะส่งผลกระทบ ต่อรัฐบาลหรือการปกครองอันเกิด อัปโยคต่อความสำเร็จของประเทศส่งผลให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับประเทศต่างประเทศมีปัญหา นะครับราศีเมษเป็นราศีธาตุไฟ เป็นราศีที่ปกครองโดยพระอังคารนะครับจะเกิดอุปราคาในราศีธาตุไฟทำนายว่าจะมีคดีฆาตกรรมสำคัญเกิดขึ้นเกิดความขัดแย้งการเคลื่อนไหวของกองทัพ กองกำลังมีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดการรัฐประหาร เหตุบ้านเมืองนำมาซึ่งความร้อนใจของประชาชนผู้คนเกิดความไม่พอใจความวุ่นวายปรากฏชนชั้นล่างชนชั้นกันมาชีพนะครับเกษตรกรกระดูกสันหลังของชาติเดือดร้อนสาหัสนำสู่การประท้วงต่างๆนอกจากนี้นะครับยังคงส่งผล ต่อภัยแล้งพืชผลต่อเกษตรกรได้รับความเสียหาย มีการใช้จ่ายเงินงบประมาณจำนวนมาก นะครับ รัฐมีความต้องการในการเก็บภาษีมากขึ้นรวมทั้งภัยจากการระบาดหรือ สุขภาพอนามัยโดยรวมของประเทศยังเป็นปัญหาต่อไปนะครับการเกิดอุปราคาครั้งที่2นะครับ จันทรุปราคา เงามัววันที่ 5 พฤษภาคม 2566 ตั้งแต่ 22:13 น.ถึงวันที่ 6 เมษายน 2566 เวลา 2:31 น.นะครับศูนย์กลาง ศาสตร์ตรงที่ 6 พฤษภาคม 2566 นะครับ 0 นาฬิกาถึง 32 00.32 นะครับจันทรุปราคาเกิดราศีตุลซึ่งเป็นภพที่ 7 ของดวงเมืองพยากรณ์ได้ว่าดวงเมืองการเมืองและการต่างประเทศ จึงถูกรบกวนก่อให้เกิดการ ผันแปรในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และนำความยุ่งยากสู่ประชาชนรัฐบาลซ้ำเติมพืชผลทางการเกษตรราศีตุลเป็นธาตุลมมักก่อให้เกิด ลมพายุนะฮะทำลายล้างหรือผลกระทบต่อการเดินทางทางอากาศนะครับร่างกฎหมายบางฉบับเกิดความล้มเหลวพรรคการเมืองเกิดความแตกแยก การต่างประเทศเกิดความวุ่นวายความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับผันแปร เกิดปัญหาเกี่ยวกับสนธิสัญญาหรือพันธมิตรไมตรีระหว่างประเทศเกิดอุปราคาสองครั้งจนทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งมีภัยจากคู่ และนำไปสู่การต่อสู้หรือว่าสงคราม นะครับ การเกิดอุปราคาครั้งที่3จันทรุปราคานะครับวงแหวน15ตุลาคม2566 2เวลา 00.59 นะครับราคาเกิดราศีกัน เป็นทวิภาวะราศีพยากรณ์ได้ว่าเกิดความยุ่งยากสลับซับซ้อน ในการสอบสวนคดีความเกิดความยุ่งยากเกี่ยวกับชนชั้นกรรมาชีพเกิดความยุ่งยากเกี่ยวกับศาสนาวงการศึกษาวงการกฎหมายวงการแพทย์เกิดอุบัติเหตุ จากการเดินทางท่องเที่ยวทางบกทางทะเลและทางอากาศนะครับราศีกันเป็นภพที่6ของดวงเมืองนั่นหมายถึง เกิดโรคภัยไข้เจ็บจับตากระทรวงแบกรับภาระนะครับกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นเรื่องธุรกิจ การงานเกิดความอับโชคนะครับเกิดการ ว่างงานเกิดความขัดแย้งระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างบริการประเทศจะถูกได้รับผลกระทบนะครับราศีกันเป็นราศีธาตุดิน ระมัดระวัง นะครับ ความเสียหายที่เกิดจากดินหรือความเสียหายที่มีผลกระทบต่อเกษตรกรหรือเกิดภัยแล้งเกิดแผ่นดินไหวนะครับแผ่นดินถล่มแผ่นดินทรุดตึกถล่ม โลกธุรกิจได้รับผลกระทบถูกก่อกวนการค้าและการเกษตรได้รับความเสียหายปัญหาด้านการเงินเกิดความอับโชคแก่รัฐบาล และการ เกิดอุปราคาวันที่4จันทรุปราคาบางส่วน 29 ตุลาคม 2566 นะครับตั้งแต่เวลา 2:35 น.ถึง 3:52 น.ศูนย์กลางอยู่ที่เวลา 3:13 น.นะครับสมผุดตรงราศีเมษ พยากรณ์ได้ว่าต่างประเทศจะนำความยุ่งยากมาสู่รัฐบาลตลอดจนประชาชนเกิดความแปรผันสำคัญทางการเมืองและการค้า นะครับด้านเศรษฐกิจ ราศีเมษเป็นราศีไฟต้องระวังเรื่องอัคคีภัยความร้อน ภัยแล้งนะครับแม้จันทรุปราคาจะเกิดในช่วงปลายฝนต้นหนาวก็ตาม เกิดเหตุการณ์สาธารณะตื่นเต้นเกิดมีปากเสียงมีคดีฆาตกรรมบางครั้งก็เกิดภัยสงครามเกิดความเคลื่อนไหวของกองทัพต้องใช้จ่าย งบประมาณเยอะ จึงมีการจัดเก็บภาษีเพิ่มขึ้นกระนั้น อุปราคายังมีเรื่องดีๆอยู่บ้างนะครับราหูเป็นเจ้าเรือน นะครับวันที่ 11 นั่นหมายถึงผลประโยชน์นะครับเก็บภาษีอากรเรื่องของสภาการออกกฎหมายส่งผลทำให้หาเงิน หรือเงินกู้ของรัฐบาลประสบความสำเร็จอย่างไรก็ดีราหูเป็นบาปเคราะห์ถ้าราหูเข้มแข็งดวงเมืองจะส่งผลทำให้ อบายมุขนะครับมีอิทธิพลกระบวนการสีเทายังมีอิทธิพลกลุ่มนักเลงต่างๆยังคงมีอิทธิพลต่อดวงเมืองนะครับ ซึ่งราหูจะย้ายออกวันที่ 11 ตุลาคม 2566 บ้านเมืองน่าจะผ่อนคลายหลังจากที่ราหูย้ายออก ถามถึงเรื่องด้านเศรษฐกิจทั้งดีและไม่ดีเนื่องจากดาวพฤหัสโคจรมาทับลัคนาดวงเมือง นะครับทับพระอาทิตย์ใน มือดวงเมืองพฤหัสพระอาทิตย์เป็นคู่มิตรตามตำราบอกว่าดวงเมืองจะโชคดีผู้ใหญ่จะให้คุณ ที่ต้องจับตาเรื่องการเมืองตั้งแต่เดือนเมษายน 2566 เป็นต้นไป นะครับ การสวนกันของดาวพฤหัสซึ่งเป็นประธานฝ่าย สุภเคราะห์ กับราหูซึ่งเป็นดาวบาปพระเคราะห์เกิด การเปรียบ เทียบนะครับภาพของพรรคฝ่ายเทพกับพรรคฝ่ายมางานทางการเมืองน่าจะปรากฏขึ้นอีกครั้งเกิดการต่อสู้แข่งขัน นะครับทางการเมืองฉายภาพ ชัดการหาเสียงเลือกตั้งในปีหน้าดุเดือดรุนแรงนอกจากนี้อิทธิพลคือดาวเสาร์ส่อความขัดแย้งทางการเมืองนะครับเกิดความไม่พอใจที่มีความเห็นขัดแย้งกับรัฐบาล ทำให้เกิดปัญหากับดวงเมือง เรื่องของสภาวะการเมืองเศรษฐกิจก็ ย่ำแย่ นะฮะซึ่งเข้าสู่ปี 2566 การเมืองจะอายุ 241 ปีสำหรับดวงเมือง 21 ในวันที่ 21 เมษายน 2566 ดาวใหญ่เรียกว่าดาวเทพหรือดาวจตุเทพอันได้แก่พระเสาร์ดาวพฤหัสราหูมฤตยูลีลาการโคจรวิปริต ถอยหลังฉายภาพ ชัดตั้งแต่ปี 2566 ส่งผลให้บ้านเมืองมีปัญหาครั้นเข้าสู่ปี 2566 ดาวใหญ่จากเคลื่อนมาเจอกับ ลัคนาราศีเมษซึ่งเป็นลัคนาราศีดวงเมืองภาพรวมทำนาย ดังนี้นะครับอาจารย์โจ้ซึ่งก็เป็นอาจนัด ศักชานะเป็นโหราศาสตร์ไทยนะครับบอกว่าปี 2566 ดาวมฤตยูยังคงโคจรอยู่ส่งผลให้เกิดโรคระบาดนะครับแต่สถานการณ์จะไม่รุนแรงขณะเดียวกันเรื่องของภัยพิบัติ อิทธิพลจากดาวราหูเข้า ราศีมีน ภพวินาศไปทับราหูเดิม ทับพระศุกร์นะฮะทับพุธตั้งแต่พินทุบาทของดวงเมืองมฤตยูอยู่ที่2นะครับดาวบาปเคราะห์ทำมุมเล็งที่ราศีตุลซึ่งเป็นธาตุลมนะครับ พยากรณ์ได้ว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดจากท้องทะเลและน้ำซึ่งเกิดในช่วงวันกลางปี 2566 ต้องระวังภัยทางคลื่นลมทะเล ปั่นป่วนอิทธิพลของดวงดาวมฤตยูส่งผลทำให้เศรษฐกิจการเงินยังคงมีปัญหาหลายปีนะครับแต่ในช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมาน่าจะเป็นการเริ่มหายใจคล่องอย่างไรก็ดี นะครับธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้างที่ดินจะมาแรงราคาที่ดินจะแพงขึ้นจะมีการแข่งขัน ในด้านการซื้อขายที่ดินโดยมีนักการเมืองนั้น มีการให้การ หนุนหลังฮะซึ่งก็เขาก็มีการทำนายลักษณะเช่นนี้ ในเชิงงานวิเคราะห์คำทำนายของอาจารย์พินโยนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะรู้สึกจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเชื่อถือได้ ง่ายๆท่าน ทำนายยาวยืดอย่างที่อ่านมาสักครู่นี้นะฮะก็ทำนายสรุปว่า ก็4ครั้ง ซึ่ง4ครั้งที่ว่าก็จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนช่วงพฤษภาคมช่วง ตุลาคม นะฮะแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็ตุลาคมมันอาจจะเป็น29ตุลาคม นั่นหมายความว่าช่วงระหว่างนี้นะฮะเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ นะครับแล้วก็ความขัดแย้งทางการเมืองภายในประเทศ สภาวะเศรษฐกิจก็จะตกต่ำที่สำคัญไปมากกว่านั้น มีโอกาสจะเกิดการรัฐประหารนะครับเรื่องของการเมืองนะครับก็ทำนาย ว่าจะเกิดความขัดแย้งใหญ่ เกิดขึ้นของนักการเมืองสองฝ่ายก็จะมีการใช้วาทกรรมฝ่ายเทพฝ่ายมารเข้ามาเป็นวาทกรรมในการต่อสู้ทางการเมืองอีกครั้ง ถ้ามาเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์ห้วงเวลาดังกล่าวในช่วงเดือนเมษายนเนี่ย กับช่วงเดือนพฤษภาคม เมษายนเนี่ยที่มีการทำนายก็คือวันที่ 20 เมษายน นะครับช่วงนั้นกำลังอะไรใกล้มีการเลือกตั้งนะอุปราคาจะเป็นสุริยุปราคาวงแหวนเนี่ย นั่นหมายความว่ากำลังใกล้เข้าสู่เลือกตั้ง นะครับแล้วก็มีโอกาสความเป็นไปได้ฮะที่จะเกิดความขัดแย้งระหว่างประเทศเกิดขึ้น อีกช่วงเวลาหนึ่งก็คือในช่วงวันที่ 5 พฤษภาคมถ้ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่ยุบสภาก็จะเข้าเลือกสู่การเลือกตั้งวันที่ 7 พฤษภาคมนะครับจะเกิดจันทรุปราคาเงามัว เกิดขึ้นนะฮะก็จะเกิดความแข่งขันเรื่องความสัมพันธ์ นะครับเรื่องการต่างประเทศนะครับแล้วก็เกิดความขัดแย้งจากคู่แข่งขันนะฮะหรืออาจจะเกิดสงครามเกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่มีความเป็นไปได้นะไม่ใช่มีความเป็นไปได้นะอีกเรื่องรอบหนึ่งก็คือ15 ตุลานะฮะ ก็บอกว่าอาจจะเกิดในเรื่องของภัยพิบัติทางบกทางทะเลทางอากาศ นะครับ แล้วก็อีกช่วงหนึ่งครั้งที่4เนี่ยจันทรุปราคาบางส่วนความยุ่งยากตลอดจึงความแปรผันทางการค้า นะฮะก็จะมีการส่งผลกระทบแต่อย่างก็ตามเนี่ยนะฮะในช่วงเมษายนเนี่ยวันที่20 เมษายนเป็นต้นไปเนี่ย นะครับ ทางอาจารย์พินโยเขาก็ทำนายว่ามีโอกาสที่จะเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นผมอธิบายหุ้นส่วนกันนะช่วง4เวลาที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรสถิติโหราศาสตร์มันคือสถิตินะมีความเป็นไปได้และมีความเป็นไปได้ไม่ได้ นะครับจะต้องผนวกกับ ประวัติศาสตร์ ไสยศาสตร์นะ ดาราศาสตร์วิทยาศาสตร์และอีกศาสตร์อื่นอีก10อย่างน้อย10ศาสตร์ นะครับต้องบวกกันอย่างน้อยให้ได้4ศาสตร์พอได้4ศาสตร์โอกาสความแม่นยำสูง นะครับถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมจะเกิดการรัฐประหารนะฮะผมเรียนตรงๆนะมีความเป็นไปได้นะครับปี 2566 บางคนถามโอ๊ยอะไรจะรัฐประหารอีกแล้วเหรอ ก็มันก็เป็นแบบนี้มานะฮะ17 รอบแล้ว นะฮะแล้วก็มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็17 ครั้ง นะครับตั้งแต่ 99 ปีที่ผ่านมาตลอดจนถึงปัจจุบันนี้นะฮะเข้าสู่การเลือกตั้ง ถ้ามีนักโกงเมืองเข้ามาพยายามจะเข้ามาโกงชาติโกงบ้านโกงเมืองเนี่ยแล้วมีโอกาสที่จะเกิดการรัฐประหารไหมมีโอกาสเกิดแต่การรัฐประหารคราวนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปนะครับมันคงจะไม่ใช่เป็นการรัฐประหารเหมือนเดิมวิธีเดิมกระบวนการทางความคิดแบบเดิม แต่จะเป็นการรัฐประหารหรือการยึดอำนาจแบบใหม่นะครับหลังจากเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งแล้วเสร็จผมเชื่อว่าหลังจากวันที่ 7 พฤษภาคมไม่นานนะทุกอย่างมันเริ่มเห็นชัดขึ้นความขัดแย้งยังไงช่วงเดือนเมษายนยังไงก็เกิดเพราะช่วงนั้นมันเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งพรรคการเมืองก็ใส่จัดเต็ม ทุกเม็ดคุณชวนหลีกภัยในฐานะนายกรัฐสภานะครับแล้วก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรี ก็บอกว่าการซื้อเสียงรอบนี้จะใหญ่โตมากนะซึ่งมีความเป็นไปได้ไหมก็มีความเป็นไปได้นะเพราะว่าเรื่องของงบประมาณแผ่นดิน นะเป็นมูลค่ามหาศาลนักการเมืองที่สังกัดพรรคการเมืองมีเจตนารมณ์ที่จะเข้ามา ลุมถึงภาษีของประชาชนนะครับตามหลักโหราศาสตร์ตอนนี้ และสถานการณ์จนถึงขนาดนี้เรียนตรงๆฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลสืบจากกรีวงศ์ยืนยงมั่นคงไพบูลย์ชาวไทยเทิดทูนราชันมิ่งขวัญชาติไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลพระราชปณิธานสืบงานสร้างสุขสมบูรณ์พระกรุณาเกื้อกูลตามรอยบาทพระราชบิดา อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ อาจองค์ทรงนำชาติอย่างอาถรรพ์พระปรีชาชาญการบินปกป้องประชา โรงพยาบาลโรงเรียนทุนการศึกษาสงเคราะห์และพัฒนาการเกษตรทั่วเขตแดนไทย พระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลแสงแห่งวชิราส่องฟ้าให้โลกจำรูนปวงชนเทิดทูนขอพระองค์ทรงพระเจริญ
<laughs>